Roblox กันอีกเลยนะครับผู้ชม วันนี้เราก็จะมาทำหน้าที่เหมือนเดิมนั่นแหละครับ ก็คือผมจะเป็นปรสิต แล้วก็มีคนไล่ตามผมให้เลือดหมด แล้วก็ตายเลยนะครับ ผมตายเอือตุย ตายตุยตุย เป็นไหมเลยปรสิต หัว แล้วก็พุ่งนะครับ ชม ชบ เฮีย ท่านผู้ชมผมตายกี่ รอบ ท่านผู้ชมผมได้ ตัวเนี้ยที่พี่ผมไม่ได้สิงมานานเลยอ่ะ ยาโหท่านผู้ชมดู ตัวเขาเริ่มสีแดงแปลว่า ปรสิตมันสิงได้ ครับท่านผู้ชม ชึบ ยาชมดู ตัวนี้อีกแล้วเหรอ อุ้ย มายิงเหรอ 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 เออ กูตาย ท่านผู้ชมผมเดินปรสิตตัวเองแล้ว โอ้โห คน ท่านผู้ชมดู สำหรับวันนี้ผมต้องลา ท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อะไรอ่ะ ตาย